าวเนี่ย มันไม่มีครับ มันมีอยู่ ยังไงก็ตามอากาศมันจะมีสารมลพิษอากาศในเจือปนอยู่แต่ว่ามันจะอยู่ในระดับที่ต่ำนะถ้าเป็นอากาศดีๆแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพ แต่เนื่องจากเราเองนี่แหละ ครับไปทำกิจกรรมอะไรมากมายเนี่ยและกิจกรรมที่ทำเนี่ยที่เห็นอยู่ซ้ายมือเนี่ยครับ ครับจะเป็นกิจกรรมที่ส่งผลเนี่ยให้มีการปล่อยมลพิษอากาศเพิ่มเติมเข้าไปในอากาศ นะครับพอมันปล่อยขึ้นไปแล้วเนี่ยมันก็ไปถูกไอ้ปัจจัยด้านอุตุนิยมวิทยาอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งตัวนี้ก็มีหลายตัวด้วยว่าตัวอะไรบ้างเดี๋ยวอาจารย์จรูญจะมาเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไร นะแล้วมันก็ไปส่งผลทำให้อากาศเนี่ยตรงจุดใดจุดหนึ่งในใน พื้นที่หนึ่งๆเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นมา มันต้องทั้งสององค์ประกอบเนี่ยครับที่เป็นปัจจัยที่ไปทำให้เกิดมลพิษ ถ้ามีมลพิษเยอะปล่อยออกมาแต่ว่าอุตุนิยมวิทยาดีนะ มันก็กระจายตัวไปหมดเลย มันก็ไม่เกิดปัญหาขณะเดียวกันถ้ามลพิษอากาศที่อาจจะมีปล่อยออกมาแต่ไม่มากแต่อุตุนิยมวิทยา มันไม่ดีเลยเนี่ย มันก็สะสมอยู่ที่พื้นที่แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาได้อันนี้คือปัจจัยหลักๆเลยว่าคุณภาพอากาศณเวลาใดณที่ใดเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยถูกควบคุมด้วยปัจจัยสองกลุ่มเนี่ยครับ และปัจจัยกลุ่ม การปล่อยมลพิษเนี่ยมีแหล่งกำเนิดเยอะแยะมากเลยเดี๋ยวไปลงรายละเอียดอีกทีแต่ว่าซึ่งเดี๋ยววันนี้จะบอกนะครับว่าแล้วมันมายังไง นะไอ้ที่เราเห็นเป็นสีแดงๆในวันที่แล้วเมื่อวานนี้และวันนี้ด้วยเนี่ย มันมาจากไหนอันเนี้ยทางวิทยาศาสตร์มีคำตอบให้ นะครับส่วนอุตุเนี่ยเดี๋ยวให้อาจารย์จรูญเขาว่าไป
ครับ ได้ครับจากที่เห็นนี่คือสองส่วนมันต้องสัมพันธ์กันอย่างที่อาจารย์สุพัฒน์บอกนะในส่วนของการปล่อยเองแล้วก็ส่วนของภูมิอากาศนะครับซึ่งก็จะมีความสัมพันธ์กันนะฮะในการที่จะปล่อยออกมานั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในด้านของทางกรมอุตุบ้างอยากให้อาจารย์จรูญเล่าให้ฟังหน่อยนะบอกว่าที่บอกมีเหตุมีปัจจัยเยอะเหมือนกันกรมอุตุเขาก็มีการเก็บสถิตินะฮะดูภาพทั้งหมดเลยเนี่ยนะเดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ให้ได้ฟังกันด้วยนะครับว่าค่าฝุ่นที่สูงเนี่ยมันมีผลอย่างไร นะแล้วก็มีมีปัจจัยเกิดอย่างไรในมุมมองด้านกรมอุตุบ้างแล้วก็ทางด้านของภูมิอากาศนะครับ
ครับขออนุญาต แชร์ความความรู้หน่อยนะครับ ปัจจัยนะครับก็คือ factor ที่ทำให้เกิดปัญหาฝุ่นควันนะครับ อันดับแรกก็คือมาจากแหล่งกำเนิดที่อาจารย์สุพัฒน์ได้นำเรียนไปแต่แรกนะครับ อันที่สองครับ บทบาทของลม อันที่สามบทบาทของเสถียรภาพของอากาศ หรือข่าวมักจะออกในว่า thin inversion ศัพท์ปัจจุบันใช้คำว่าการระบายของอากาศ อันที่อันที่สุดท้ายก็คือ ตึกรามบ้านช่องสูงสูงภูเขาสูงนะครับเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝุ่นคงอยู่กับเรา ผมขออนุญาตแยกเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกคือแหล่งกำเนิด พวกเราควบคุมได้ จำไว้นะพวกเราควบคุมได้นะครับพวกเราก็ช่วยกันส่วนลม เสถียรภาพของอากาศ inversion แล้วก็ตึกสูงต่างๆครับควบคุมไม่ได้มันเป็นธรรมชาตินะครับก็นำเรียนตรงนี้ว่าทำอย่างไรถึงจะอยู่รอดนะครับ
อย่างอย่างอาจารย์มาจากภาคเหนือด้วยถูกไหมครับสถานการณ์ภาคเหนือตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับถูกต้อง ตอนนี้ภาคเหนือยังยังดีอยู่นะครับเพราะว่ามันจะเริ่มจากภาคกลางก่อนเพราะเหตุว่า
ครับ
ร่องมรสุมใช่ไหมครับจะพาดอยู่ภาคกลางอันดับแรก
ครับ
ต่อจากนั้นก็เลื่อนไปภาคอีสานภาคเหนือ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้กัมพูชาเผาอยู่แล้ว
อ๋อเริ่มต้นจากประเทศเพื่อนบ้าน
นี่คือประเด็น เพื่อนบ้านแล้วของเราด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเริ่มจะมีการเผามากขึ้น
ครับ
ดังนั้นก็คือแหล่งกำเนิดคือซอสตรงนี้ครับ
อืม
เริ่มแล้วพอดีประจวบกับว่าช่วงนี้อากาศเย็น
ครับ
พวกเราชอบใช่ไหมครับไม่ดีเลยนะครับตัวอากาศเย็นคืออากาศหนักจมตัวลงมา
ครับ
ลมก็จะอ่อนวันใดที่หนาวมากๆแล้วอากาศอุ่นขึ้นวันสองวันไม่มีลมเลยใช่ไหมครับลมอ่อนพออ่อนก็ไม่พาไปไหน
อืม อืม ครับ
ไอ้ข้างบนก็กดอยู่ข้างล่างก็ไม่ระบายไปไหนเพราะฉะนั้นตึกรามบ้านช่วยช่วยไอ้ตึกสูงๆช่วยกั้นไว้หมดเพราะฉะนั้นมันก็จะกักไว้อยู่กับเรานะครับ
ครับ ครับแล้วก็โดยเฉพาะสภาพของภูมิศาสตร์ก็สำคัญด้วยเหมือนกันถูกไหมฮะไม่ใช่ในเรื่องของช่องมรสุมเองแล้วก็ในพื้นที่ของภาคกลางด้วยเดี๋ยวอาจารย์สุพัฒน์จะให้คำตอบกันแต่ที่อาจารย์จรูญได้บอกไปว่ามันจะมีสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้เลยนั่นคือซอสหรือว่าแหล่งที่มา
ถูกต้องครับ
อันนี้แหละเราจะมาคุยกันว่ามันมาอย่างไรแล้วเราจะสามารถควบคุมหรือว่าให้มันเบาบางลงได้อย่างไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตนอกจากภาคกลางแล้วก็จะไปอีกหลายๆภาค
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะตอนนี้รู้สึกว่าหลายๆหลายๆท่านเนี่ยถ้าไม่ได้ใส่แมสออกมามีเจ็บคอมีหายใจลำบากกันแน่นอนนะครับนี่คือทางด้านของภูมิอากาศเองที่เขาดูในแหล่งที่มานะของสี่ประเด็นนี้กลับมาถามที่อาจารย์สุพัฒน์ต่อนะครับว่าแล้วฝุ่นที่เราเห็นในภาคกลางเนี่ยจริงๆแล้วมันดูว่าเออเหมือนว่าในภาคกลางเองมีการเผาน้อยหรือมันอาจจะมีผลกระทบน้อยแต่ในปัจจุบันนี้เราพบว่าภาคกลางเนี่ยก็ได้รับผลกระทบมากทีเดียวเลยโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครมันมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างแล้วก็เส้นทางทิศทางของฝุ่นนี้มันเกิดจากไหนบ้างเดี๋ยวให้อาจารย์สุพัฒน์ได้อธิบายให้ฟังนะครับ
ขออนุญาตแชร์
ได้ครับ
แชร์จอนิดนึงครับ อันนี้ต้องให้เห็นภาพ
ครับ
นะไม่งั้นจะไม่เข้าใจ นะครับเอ่อเดี๋ยวผมขอแชร์นิดนึงครับ อาจารย์ออกหรือยัง อาจารย์ออกนิดนึงก่อน
โอเคเดี๋ยวจะต้องแชร์
เราต้องแชร์ก่อน เอาสบายๆนะครับมีอะไร
ได้ครับสบายเลยครับ
เรียบร้อยตอบแล้ว
วันนี้เรามาพูดคุย NRCT Talk แบบสบายๆครับอาจารย์
ถามถามได้นะครับ ครับ เดี๋ยวขอเวลานิดหนึ่ง จะได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจชัดเจน นะอืม อ่าเห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวขยายเป็นจอใหญ่เมื่อสักครู่เนี่ยมีพูดถึงเรื่องของสภาพภูมิศาสตร์ นะครับสภาพภูมิศาสตร์อันนี้คือแผนที่ประเทศไทย นะสิ่งที่อยากจะให้ดูเนี่ยก็คือ อันนี้คือแผนที่ที่เป็นเชิงภูมิประเทศภูมิศาสตร์จะเห็นนะครับว่ามันไม่เรียบ มันมีแนวเขานะมีแนวเขามี แอ่งอยู่นะครับมีแอ่งอยู่ซึ่ง ตัวแอ่งนี่แหละ นะก็จะเป็นปัญหาก็เรียกว่าเป็น แอ่งหรือเขตภูมิศาสตร์อากาศนะ นะภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า air shed นะเขตภูมิศาสตร์อากาศมันคือเขตที่มีลักษณะของภูมิประเทศ แล้วก็ภูมิอากาศหรืออุตุนิยมวิทยาเนี่ยที่มันถูกอิทธิพลเดียวกันหมดเลย นะอย่างของประเทศไทยเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะฮะว่ามี อ่าเดี๋ยวนะครับ อ่าไม่มา อ่ะ นี่ เห็นไหมครับที่วงไว้เนี่ยอีสานเป็นที่ราบสูง แต่พื้นเรียบนะฮะแล้วก็มีเขานิดหน่อย นะตรงคือส่วนนี้ ภาคกลางอ่านจากที่ราบสูงมา มันลงมาเป็นแอ่งเลย ที่เราเรียกว่าแอ่งพื้นที่ราบภาคกลาง แล้วมันก็ต่อเนื่องมาตรงช่องนี้ครับ ที่เป็นระหว่างเขาใหญ่นะครับกับภูเขาที่อยู่ด้านล่าง นะ ผมจำชื่อภูเขาไม่ได้แต่ว่าที่สำคัญก็คือมันต่อเนื่องแล้วมันทะลุต่อไปถึงประเทศเพื่อนบ้านเรา นะครับลักษณะภูมิประเทศนะที่มันเป็นตัวกำหนดทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นด้วย นะครับภาคเหนือก็จะเห็นมีแอ่งเต็มไปหมดมีภูเขาเต็มไปหมดยิ่งส่งเสริมทำให้ปัญหา รุนแรงหนักมากขึ้น อันนี้ลองดูต่อไป อันนี้แผนที่ที่แสดงพื้นที่เสี่ยงนะ ว่าตรงไหนอาจจะมีการเผาโดยเฉพาะในภาคการเกษตรนะ จะเห็นนะว่าภาคกลางเนี่ยปลูกเต็มเลย ปลูกข้าวเยอะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ก็ไม่น้อยนะครับปลูกอ้อยเยอะปลูกข้าวโพดอะไรต่างๆนะ สิ่งเหล่านี้ นะลองเรามาดูต่อไปนะครับว่าไอ้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นอันนี้คือจุดที่เกิดเป็นจุดความร้อนที่ ได้มาจากภาพถ่ายดาวเทียมจริงๆนี้ยังน้อยนะครับเพราะว่าแคปเอาไว้ตั้งแต่ช่วงหลายเดือนที่แล้วมันก็เลยมีไม่ค่อยมากนะครับแต่ถ้ามาช่วงนี้เดี๋ยวจะเห็นภาพ ว่ามันมากมายขนาดไหน นะอันนี้เราเอาสามภาพมาซ้อนกัน เห็นไหม พื้นที่ตรงที่บอกว่าเป็นร่องเป็นแอ่ง มันตรงกับพื้นที่ที่จะมีความเสี่ยงในการเกิดการเผาในภาคการเกษตรเลย ทับซ้อนกันอย่างเป๊ะๆเลย นะ ถัดมาแล้วไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นจริงล่ะ ก็จะเห็นอีกนะว่า จุดความร้อนก็ไปอยู่ในพื้นที่ แอ่งเหล่านี้แหละพื้นที่ที่บอกว่าเป็นเขตภูมิศาสตร์อากาศนี่แหละเพื่อทำให้มันเกิดปัญหาเกิดขึ้นรุนแรง นี่ปัจจุบันนี้ถ่ายมาเมื่อวานนี้ ผู้ช่วยนักวิจัยเขาช่วยทำให้นะ ก็ เห็นไหมฮะ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย ประเทศเพื่อนบ้านที่ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะแต่มาจากทางตะวันออกเฉียงใต้ของเรานี่แหละ
ครับ อยู่อยู่มุมมุมขวา
นะฮะตะวันออกเฉียงใต้ผมมุมเนี่ย
มุมขวาล่างนะ
เต็มไปหมดเลยนะแล้วเดี๋ยวจะดูว่าไอ้ตรงนี้มันมีผลมาถึงประเทศไทยอย่างไร
ซึ่งซึ่งตรงนั้นก็คือเป็นแดงหนาเลยถูกไหมอาจารย์
แดงหนาเลยเยอะอะ
กระจายกระจายน้อยอ่าหมายว่ามีความหนาแน่นมากกว่าในประเทศไทย
มาก มากเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ ปกติแล้วเขาจะเผาอยู่ในช่วงเดือนมกราเนี่ยทุกปีนะจะเป็นอย่างนี้เลย
อืมครับ
นะรุนแรงมากทุกปีเลย
ครับ
นะอันนี้ภาพซ้ายมือเนี่ยมาจากกรมอุตุ อันนี้ที่อาจารย์จรูญพูดถึงว่าการระบายอากาศกรมอุตุเดี๋ยวนี้เขาทันสมัยมาก เขามีไอ้ข้อมูลเนี่ยการระบายอากาศ ของเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยนะไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพนะนี่ของกรุงเทพมหานคร ยิ่ง ไอ้แท่งสี่เหลี่ยมนะยิ่งสั้นนะ หมายความว่าอากาศไม่ถ่ายเท ไม่ถ่ายเทนี่ทั้งในทางแนวดิ่งด้วยขึ้นไปไม่ได้ ในทางแนวราบลมก็ต่ำ ก็อยู่กับที่เลยคราวนี้ไม่ไปไหนเลยขึ้นข้างบนก็ไม่ได้ไปทางขวางก็ไม่ไป
ครับ
ยิ่งต่ำอย่างเงี้ย ยิ่งแย่ ที่เราเห็นภาพซ้ายสุดเนี่ยคือเมื่อวานนี้
อืมครับ
เห็นไหม สีแดงขึ้นเลย พอมาวันนี้เออสูงขึ้นนะ
เริ่มดีขึ้นนิดนึง
ลองไปดู ดีขึ้นนิดหนึ่งไปดูนะครับ ตัว อะไรล่ะ ข้อมูลวันนี้
ครับ
ดีกว่าเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้สีแดงอ่ะสูงสุดอยู่ที่นู่นน่ะสมุทรสาครแต่นู่นนะร้อยสี่
ครับ
ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรวันนี้เหลือเจ็ดสิบเจ็ดดีขึ้นพอสมควรเลยนะพอสมควรเลยไอ้ตัวเนี้ยสูงขึ้น นะครับเดี๋ยว ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะไปเรื่อยๆเพราะว่ามันสูงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
การระบายอากาศดีในกรุงเทพนะ พอไปถึงเสาร์อาทิตย์อ่ะ ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะยี่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนี่ยสีฟ้าเลย
อืม
สีฟ้านี่คือสูงเลยนะ น่าจะสูงเป็นกิโลเกือบกิโลนะที่สามารถที่จะระบายอากาศได้ เพราะนั้นช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยอากาศก็น่าจะ
อากาศอากาศดี
ดีแล้วอาจจะเห็นสีเขียวนะเหมือนกับช่วงวันเด็กนะที่เห็นสีเขียวมาเนี่ยก็เพราะว่ามันขึ้นมาสูงเป็นสีสีอย่างเงี้ยครับ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นมันมีความสัมพันธ์กันระหว่างแหล่งกำเนิดนะกับไอตัว อุตุนิยมวิทยาตัวอุตุนิยมวิทยาที่อาจารย์จะรู้พูดถึงเนี่ยคืออะไรคือเรื่องของเอ่อ inversion ที่ว่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้เพิ่มเติมให้ฟัง
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเหตุการณ์วันเมื่อวานนี้นะร้อยสี่นะ เห็นไหมฮะร้อยสี่ นะครับวันนี้ลองไปดูครับเหลือแค่เจ็ดสิบเจ็ด ดีขึ้นกว่าเดิม ดีกว่าเมื่อวานนี้เพราะปัจจัยเรื่องของการระบายอากาศดีขึ้น ใช่ไหมฮะ อันอย่างเงี้ยอันนี้ไอ้จุดสีแดงๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี้ยในภาพตรงกลางเนี่ย เฮ้ยเราก็อยากรู้นะว่ามันแดงเพราะอะไรมันมาจากที่ไหน ผมก็เลยขอให้ทางผู้ช่วยนักวิจัยนี่นะนั่งอยู่ข้างๆนะนั่งอยู่ข้างหลังนะครับ ลองทำดูซิว่า เอ๊ะมันมาอย่างไง มันมีแบบจำลองทางคณิตศาสตร์นะครับที่เขาเรียกว่า
ครับ
high speed นะครับที่สามารถตรวจสอบย้อนหลังกลับไปได้ว่าไอ้ฝุ่นที่เรามาอออกันอยู่แถวเนี้ย มันมีการเดินทางต้นทางมาจากไหนแล้วมันผ่านพื้นที่ไหนมาบ้าง นะครับเพราะนั้นเราก็เอาไอ้จุดที่ว่าเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็ใช้แบบจำลองมาคำนวณว่าไอ้ที่มันแดงเนี่ยมันมีฝุ่นเดินทางมาจากที่ไหน จะเห็นสองส่วนด้วยกันนะในภาพนี้ คือส่วนที่มาจากประเทศเราเองทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือเส้นสีเขียวสีน้ำเงินเนี่ยครับ ขณะเดียวกันมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นสีขาวๆเนี่ยอันนี้เห็นไหมครับมันมาจาก ตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะ <laughs> ไม่เอ่ยประเทศเดี๋ยวมีปัญหา
นี่อยู่ทางด้านล่างครับผม
นะ อยู่ทางด้านล่างนะครับเส้นทางมันมาแบบนี้
ครับ
แล้วมันไม่ได้มาในระดับสูงระดับเดียวอันนี้โลให้เห็นชัดเจนว่าเราเอาสถานีที่มันมีสีแดงนั่นแหละเป็นตัวตั้งสถานีที่หนึ่งคือปทุมธานีสองนี่คือสายไหมนะแถวสายไหม แล้วก็สามนี่ปากเกร็ดอันนี้อยู่กรุงเทพตอนบน
ครับ
พอมากรุงเทพตอนล่างเนี่ยนะก็จะมีภาษีเจริญนะครับมี บางขุนเทียนหนองแขมแล้วก็ไปนู่นเลย เบอร์เจ็ดนี่คือสมุทรสาครนะตัวเนี้ยที่บอกว่าร้อยสี่นะเมื่อวานเนี่ยนะขณะเดียวกันเราอยากจะรู้ด้วยนะว่าไอ้ที่มันติดกับประเทศ ตะวันออกเฉียงใต้ของเรา มันเป็นยังไงก็มีสถานีอยู่ที่สระแก้ว
ตั้งตรงนั้นด้วยครับผม
ตรงนี้เลย นะฮะที่ของกรมควบคุมมลพิษต้องนี้ให้เครดิตเขา นะว่าเขามีสถานีอยู่ตรงนี้เราก็ลองมาดูว่าเพราะเมื่อวานตรงนี้เป็นสีแดงด้วยนะถ้าจำได้เนี่ยนะฮะเนี่ยสระแก้วเนี่ยตรงเนี้ยเจ็ดสิบเจ็ดสีแดงอ่า ก็ลองดูนะถ้าปรากฏว่าเอ๊ะตรงสระแก้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มาจากประเทศเพื่อนบ้านเรามากมายนะแต่มันมาจากข้างบนเนี่ยเยอะ ที่มันไม่มาจากประเทศเพื่อนบ้านเรามากมายเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ติดเลย อะไรที่มันเผาเผาเผาอะมันลอย
อืม
ลอยสูงแล้วลอยข้าม ลอยข้ามเดี๋ยวจะให้เห็น
ครับ
นะครับเนี่ยเส้นทางมันก็มาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
จุดขาวๆถูกไหมฮะที่
อ่าจุดขาวๆเนี่ยเดินทางมา
ที่ติด อืม
เนี่ยจากจุดเริ่มต้นย้อนไปยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
ครับ
ว่าไอ้ที่ผ่านมายี่สิบสี่ชั่วโมงเดินทางมา มันก็ผ่านพื้นที่เขามาแล้วก็มาผ่านพื้นที่เราเองแล้วสังเกตดู
ครับ
มันผ่านระหว่างร่องเลย
อืม
ร่องที่เมื่อกี้ตอนต้นพูดถึงนะ
ครับ
เขาใหญ่อยู่นี่ภูเขาตรงนี้เขาเรียกเขาอะไรนะเขาป่าเขาอ่างฤาไนนะที่อยู่ทางภาคตะวันตกภาคตะวันออกของเราเนี่ย นะครับมันก็วิ่งเข้ามาทางเนี้ย ผ่านเข้ามาแล้วก็มาอยู่ทางด้านเหนือของกรุงเทพมหานคร
ครับ
อันเนี้ย นะแบบจำลองมันบอกออกมาอย่างนั้น นะครับก็ส่วนเนี้ยมาชัดเจนเลย นะแล้วมันไม่ได้มาเฉพาะข้างบนนะ อันเนี้ยถ้าเราดูระดับความสูงของมารูปเดียวกันนะครับเมื่อสักครู่แต่ตรงนี้อยากให้ดูก็คือว่ามันมาสูงอ่ะ อย่างสีแดงเนี่ยมันมาสูงจากระดับตัวที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะเกือบเกือบประมาณเกือบพันเมตรที่สูงขึ้นไปแล้วมันก็วิ่งมาพอวิ่งเข้าสู่ประเทศไทยเรามาเนี่ย มันก็ลงพื้นที่ต่ำลงมานะ ก็ผ่านพื้นที่กรุงเทพมหานคร แหล่งกำเนิดที่อยู่ในกรุงเทพก็มีส่วนที่ทำให้มันเกิดปัญหาขึ้นมาในสามตำแหน่งเนี้ยที่มันเป็นสีแดงขึ้นมานะที่ทิศทางลม มันผ่าไป นะพอมาดูตรงนี้นะครับ อ่า อีกสามสถานีนะภาษีเจริญบางขุนเทียนหนองแขม ก็ลองใช้แบบเดียวกันนี่เลยมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราเอง ชัดเจนเลย
ครับ
แล้วมันลงทะเลนะแต่ว่าในทะเลมันมีลมหวนกลับขึ้นมานะ
เหมือนวกกลับมาอีก
<laughs> มันมีลมหวนกลับขึ้นมาได้อีกเหมือนกัน
ครับครับ
นะฮะมันก็เลยมาส่งผลให้ตรงแถบเนี้ย มันมีปัญหาเกิดขึ้นที่สูงขึ้น
อืม
นะเพราะมันมีลมทะเลบางบางวันเนี่ยลงมาข้างล่างแล้วมันก็วกกลับขึ้นมาก็มี